คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยกลับมาแล้วโคตรบ็อบ Channel วันนี้มากับสาวถ้ำลูกรักคนเก่าคนเดิมที่ห่างหายกันไปนานวันนี้มาทุนหกร้อยบาทนะเพื่อนจะมาซัด bet หกกันยาวๆไปฮะลุย ห่างหายไปนานมากนะกับเกมสาวถ้ำนี่ไม่ได้เล่นเลยนะเออเผลอเผลอเลยเผลอใจไปเล่นเกมอื่นซะนานเลยวันนี้กลับมาแล้วนะเพื่อนนะไหนๆกลับมาแล้วก็จัดซะหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ ต้อนรับพ่อหน่อยสิลูกขอดีๆนะ โอเควันนี้ไม่หวังมากนะทุนหกร้อยขอกำไรสักเท่าตัวก็โอเคละนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆนะเพื่อนที่จะมีมาในอนาคตนะใครที่เป็นสายฟรีนะสายทุนน้อยอย่างเงี้ยนะครับไม่ควรที่จะพลาดเลย นะอย่าลืมไปชวนเพื่อนชวนพี่ชวนน้องมากดกันละฮะ โอเคฮะไม่พูดมากพร่ำทำเพลงลุยกันต่อเลยละกันจังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโตมาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท แล้วยังไงต่อ แล้วจะเอาไงต่อจะไปต่อเลยดีกว่าไหมเพื่อนลุยดีครับผมขอหนักๆเลย ไม่ได้เล่นนานแล้วดูหน่อยซิว่ามึงจะแบบ ยังจำพ่อคนนี้ได้ไหมลูกรัก <laughs> อย่าเล่นกันเลยนะไม่ใช่เปิดมาคลิปแรกเล่นกันเลยนะไม่ได้เล่นนานนะ เออล่อกูหมดโชว์คนดูเลยไม่เอานะเพื่อนโอ้ร้อยหกสิบแปดบาทสวยครับดอกนี้ มันต้องอย่างนี้ครับไอ้ลูกชาย มาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทดอกนี้ขึ้นมาแปดร้อยเรียบร้อยครับผมไปลุ้นต่อกันฮะ ขอพันสองไปจบๆง่ายๆเลยวันนี้มาเซิร์ฟเซิร์ฟออเดอร์ไปก่อน มา ชิวๆนะเราจะมาเล่นกันแบบชิวๆ เออ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม จัดไปจัดไป เอาหน่อยเอาหน่อยนิดเดียวไว้เพื่อนนิดเดียว ทำได้ไว้เพื่อนทำได้ เออุ้ยดอกนี้สวยเลยห้าสิบบาทยังไงฮะ ไหลเชื่อมมันสวยอีกหกสิบห้าบาทโอเคดอกนี้แจ่ม แจ่มนะแจ่ม แจ่มฮะแจ่มดอกนี้เงินรางวัลก้อนโตออกมาอีกเท่าไหร่ร้อยแปดสิบเก้าบาทนะผมสวย เออ ได้เลยอย่างเงี้ยได้เลยอย่างเงี้ย มาได้เลยอย่างเงี้ย จัดไปครับ ยังไง ยังไงซิ ยังไงซิ ดอกนี้แถว สาม เอ มา ไหลมาไว้แถวสามจะยังไงแถวนี้แถวแรกโอ้โห ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยฮะ เอาหน่อยครับ เอาหน่อย เอาหน่อยครับ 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 เอาหน่อยครับผมเคแถวสองว่าไงจ๊ะ วายลงมาเชื่อม โอเค สวยร้อยห้าบาท เรียบร้อย เยี่ยม สวย มันต้องอย่างนี้ เออ เฮ้ย ง่วงเลย เอาหน่อยดิเพื่อน เอาหน่อยดิเพื่อน ยังไงเพื่อน โอ้โห อีกนิดเดียวเองเนี่ย จะกักทำไมเนี่ยอ่า จะกักทำไมเนี่ยฮะจะกักทำไม โอ้ จะกักทำไมเพื่อน ขอดีๆ ขอดีๆเพื่อน เอามา อีกนิดเดียวมันยากมันเย็นเนาะ อีกนิดเดียวมันยากมันเย็นอะไรอ่ะ มาดิ เออ นิดเดียว ไป ดอกนี้ สวย เอแถวแรก โอ้โห เอแถวแรกไม่เข้าทั้งนั้น โอ้โห เหลือจะเชื่อนะทุกคน มาสวยๆแบบนี้พลาดได้ไงเนี่ยฮะ โอ้โห เก้าอี้กูจะพังปะเนี่ย โอเคทุกคนงั้นเจอกันใหม่ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กันด้วยเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกคนแล้วเจอกันนะสวัสดีครับขอทุกคนโชคดีฮะบ๊ายบาย